ซื้อหยังก็ซื้อโพดซื้อโพ
อืม
ซื้อจนใส่เบื่อ
จะขี้ข้านใส่เลย
อืม
อยากกินรถอยากแต่งรถใหม่เลยดิ
อืม
เขย่าจั่งใดเจ๊คือเขย่าไปจั่งซั้น
มาเอาเปิดให้มันก็ได้
ทั้งที่เต็งหาอยู่ก็ได้
เออข้อยกำลังสิเต็งหกอยู่
อืมตอนนี้เราก็เล่นเงินน้อยไปก่อนเพราะว่าทุนมันหมด
ให้ลงน้อยน้อยบ่
ไม่รู้หมดก็จำกัดอยู่
บ่เกินคันละพันเดะ
บ่สี่ห้าพันก็ได้อยู่ดอก
เอาแลกซะนะแบงค์ร้อยนะ
มันก็ได้เล่นกันแก้เหงา ไม่ใช่ไม่เล่นกันไม่ไม่ให้เล่นเพื่อ
แบงค์ยี่สิบ
ไม่ให้ไม่เอา
นะ
ขี้ข้านนับ
ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นเพื่อการพนันให้เล่นเพื่อ
เอาแบงค์ยี่สิบ
การสนับสนุน
มีบ่
มีอะไรเยอะแยะเจ้าอยู่ดีไหม
เหรียญสิบ
อืม
สิบเหรียญ
พี่แบ่งยี่สิบเอาไหม
พุ่นเด้อ
เอา
มีเยอะแยะ
บ่เอาเหรียญเหรียญสิบ
เอาเหรียญบาทบ่จะมาต่างให้เบิ่งนี่มีเยอะแยะเหรียญนี่พูดเหรียญ
เจ้าไปแต่ซื้อทองมาเจ๊
ก็ไปซื้อทอง
เอี่ยวหกเอี่ยว
พูด
สองเอี่ยว
เอาไหมล่ะ
เอี่ยวอย่างเดียว วิ่งเอี่ยวต่ำเอี่ยว
ผักนี้อนุรักษ์เหรียญบาท
กี่การนับมาเด้อ
อีกกันนะ
ถึงต่ำ
เจ๊ไปขายของกลับมาเจ๊ก็ย่ำสาวมาเจ๊ก็เอาแต่เหรียญหาเหรียญสิบเหรียญบาทเจ๊ก็เถอะเออไว้บัตรสิ้นปีใส่กระสอบไปซื้อทอง
เจ๊อันนั้นอยู่ต่ำสามเต็งต่ำ
ให้เขานับเอาเองโอเค
ต่ำสามเต็งต่ำเด้อ
ตามตามเต็งตาม
คุณโซนคุณเปิด
เปิดแล้ววะ
อืม
เฮ้อมีแต่หกคือเก่าเลยล่ะ
เจ้ากดรีโมทไปใส่อีเก
คนมาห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 ก
หาสองเม็ดเลย
สิบเอ็ดเรียบร้อย
เต็งเอียวคือบ่เต็งวะโอ้ยถึกสองร้อย
ไม่ค่อยเอาจริง ถ้าเจ๊เอาจริงนะเจ๊จะ
เต็งหาเท่าไหร่
เมื่อหาพัน
เต็งหาหาพันโอเครู้เรื่อง
ถ้าเจ๊เอาจริงนะ มันจะออกสิบเอ็ด
เพื่อใครเต็งเอียวซะว่าข่อยวิ่งเอียวอย่างเดียวหั่น
อืม
ถูกไหมน่ะ
ถือพระเอกยักษ์แล้ว
ไปอีกยัก
เออขออยากนี่หาเอียวสอง
เอาไป เพื่อความบันเทิง
โอ้ยถึกสองร้อยวะนี่แหมเต็งเอียวสักก็ดีหนึ่งสอง
จ่าย
สองร้อยเสียหมื่นหาว่าเป็นหยังดอก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าไป
อืมอืมแล้วก็บันเทิงเจว่ะ
เล่นเพื่อความบันเทิง
ตาแรกก็เอาสิบเอ็ดมากินเลยวะ
อืม
อืมตานี้
สิบเอ็ดสามตาไปดิ
ตานี้บ่มีสิบเอ็ดหรอก ตานี้สิมาหาสามสอง
อืม หูหลังพอตเอาเสื้อน้ำมันออกหูหลังหายสบาย
หาสอง
อืม
ตะกี้เจ๊ย่างก็หองโอ้ยจะมันเหม็นเอาเอาเสื้อน้ำมันมาปูใส่กับกระเบื้องมันถึงเหือ
อืม แมนมัน
มันเลยได้เหม็น
เลือออกนี่เปียกนั่นแหละแม่นบ่
จะ
ต่ำสาม
เปียกเบิดอะอันนี้เก็บไว้เลยเสื้อน้ำมัน
อืมอะตึกกลับนี่ล่ะห้าสามถึงต่ำเลย เปิด
เอาอันเมื่อกี้เขาลองสามตำบ่หันบ่
อืม
เจ้าอ๋อ
เอาคือเก่าห้าห้าหกนี่แหละ
อื
แหน
ม่
ว่ามีสามเรียบร้อยเจ๊ข่อยเงินข่อย
เรียบร้อย ไม่มีสามเอาเอาไปหมื่นหนึ่ง
คนละห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าเอากักห้าสาม
แบ่งกันไป คนละเล็กละน้อย
บ่มีสามหานี่มาดีนะหากับเอียวนี่
นายดูว่าเต
ตดหาเอียวตดหาเอียวไปก่อนเลยตดหาเอียวด้วยเนี่ย
เอาเลยนะ ฉันชอบมากไม่นั่งไม่ได้ขยาว
ตดหาเอียวเต็งเอียวเต็งซี่วะ
ใจวอ
อืม
ใจวอเต็กเดียว
เต็งเอียวไม่ว่าใจจังไรเนี่ยเต็งเอียวเหรอตามเอียวเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวสี่พันอืม
ฟังเลยเจ๊
เอา
อะหกสองหกสูงหกสี่สี่สองมาอยู่ต่ำสี่
เต็งเสียวะ
เต็งสี่เอานี่ละหนึ่งสองสามสี่อยู่ต่ำสี่นี่มาอยู่ต่ำสี่ต้นต่ำสี่
ไม่ใจนี่ว่ะ
ต้นต่ำสี่กักต่ำสี่ชม
เจได้ไหนยากมันนี่
ก็เจ๊ยักษ์ติละข่อยก็ไหลออกมานี่ดิกักสี่
เออ
ห้าสี่สี่เชื่อไหมว่าห้าสี่สี่
ต่ำ เต็งเอียว
สี่สามเอียว
ต้นต่ำสี่กักสี่ต่ำถือเบิด
บ่ได้กินหยังกูก็ได้ เสียตื่ม
เจ้าเจ้าเต็งเอียวเจ้าก็บ่ได้หรอก
นี่ไปใส่หยัง
ใส่สี่ต่ำ
เบิดอะ
คอยเต็งสี่สนอก
ต่ำสี่กินแต่ตัวนี้ล่ะ
โอ้
กึกกือกุ๊กกูกุ๊กกูเป็นจั่งใดบัดนี้กุ๊กกู
เอ้านี่ข่อยเสียติ
บ่ได้เสีย
เจ้าบ่เสียหรอก
ข่อยบ่ได้เสียเด้
ก็เสียธรรมดา
เจ้ากระจายนี่ล่ะ เจ้ากระจายตัวมันถึงนี่ล่ะ
เจ้ามาจากเอียวไม่ใช่
เจ้ามาจากเอียวก็สึกเต็งเอียวคือเก่านี่เอียวเพอเวอร์อยู่
เออข่อยสิจ่ายเอี่ยว
เออนั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่นก็สี่ต่ำแล้วนะ อืม
สี่หมื่น
อืม
ห้าหมื่นหา
อืม
ไป
สี่หมื่นห้าหมื่นห้าบ่
โอเค
ห้าหมื่นห้าข่อยข่อยเอามาจากเต็ง
สี่
เต็งสี่หมื่นหนึ่งโอเค
อืม
เดี๋ยวคืนให้เจ้าหมื่นหนึ่งมีตัวถึกอยู่
บอกเจ้าพี่เจ้าพี่
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพัน
อะเนี่ยเจ้าอย่างนี้
สี่หมื่นหาสิจ่าย
สี่หมื่นห้าเอาห้า
เออ
อืม
พันก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้าเปลี่ยนกันอ่ามือหนึ่งมาเอออืม
หนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น
สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสาม
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
สี่หมื่นเอาก็จ่ายแค่นี้
เอา
จะที่มันหาหาพัดเราใจเราเด้
สี่หมื่น ห้าหมื่นหาเนาะ
สี่หมื่นหาในเต้ต้นนี่ก็หมื่นหนึ่งน่ะนี่มันก็ได้สี่หมื่นล่ะ
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ
แล้วมากักอีกเด้
หาหมื่นหา
เออ
ขาดพันหนึ่งขาดหมื่นหนึ่ง
หาหมื่นหนึ่งโอ้ขาดพันหนึ่ง
อืม
พันกับหมื่นเลขศูนย์หายตัวหนึ่งมันต่างกันอยู่เด้อเด้อ้
อันกับหมื่นมันมันเว ย
ขาดหนึ่งหมื่นบาท
เงินเดือนเดือนหนึ่งพุ่นเด้อ
อืม
บ่ได้ทักทาย FC หึงนะ
จ่ายลูกน้องเดือนหนึ่งพุ่นเด้อครึ่ง
อืม
บ่ได้เข้าไปคุยกับ
เดือน
FC นานนะ
จ่ายลูกน้องครึ่งเดือน
บ่ขอไปคุยนำ MC เนี่ย
นานนะไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้เข้า ไม่ค่อยสบายนะคะ FC ขอโทษที
เขาเขาบ่ติดดอกหาไปคุยแน่เดี๋ยวไม่เขาบ่ติดไข่น้ำดอก
ว่าใครจะไปติดลูก FC เห็นบ่เห็น FC บ่
ไปอะ
เขาไปหาเห็น FC อยู่บ่
ใครบ่ได้เข้าไป เขาไปอยู่เขาไปเบิ่งซื่อๆ
เอาไหมเอาไหม
บ่อาจจะมากิน
เจ๊ยิงแดงเต็งต่ำ
โอเค
หกว่าไหม
เอียวโอ
เรีย้บร้อย
ยยิงแดงกักซีต่ำแล้วก็แล้วไหม
อืม
เสียใจ
พอยเห็นแดงแล้วฮะ จึงครึ่งทั้งที
อืมประมาณ
โอ
ช้าไป
สี่ห้าหกซะเนาะ
้เอียวบ่มา
หกประมาณเนาะ
โอ้ ได้กินนะขออนุญาตเก็บเงินก่อน
วายมันเหลือสี่อยู่ตัวหนึ่งวะใส่เต็งสี่มาไปเต็งต่ำ
จากหกหาแล้วก็แล้วเนาะเอาตามไหมตามไหม
คือเก่าฮะยิงแดงอีกแล้วเต็งสี่ก็มันบ่เต็งดอกต่ำมันยิงแดงเต็งสี่
หาตามไหมนะเจ๊
สี่เหลือตัวหนึ่งอยู่สี่ต่ำแล้วหาสามอยู่หาสี่สี่เหลือตัวหนึ่งเปิด ไปใส่ละสิ
อืมจังสีคือบ่มา
หกสองเมตรเรียบร้อยดีอย่ามาลงหก
นี่นะ เออ
นี่แหละ
เจ๊จะคือเยาดีใช่ปะ
เนาะ
ถ้าเจโมโหนะเป็นแบบ
ฮะ
อืม
นี้
อ้าทีโถหกหกสอง
อืม
ดำปีเลย
มันข่อยแน่นะตานี้เอาอย่างนอ
มาคิดไปคิดมาเจแทงแบ่งร้อยม่วน เสียก็บ่เสียหลายแทงแบ่งพันนี่มันใส่ละบาทที่นี่
เสียจะเป็นล้านแล้วเขาจะคิดพ่อแต่แย่โอ้ยมันจะคิดได้เพิ่นละ
เออ เท่าไรก็บ่บ่ เพราะก็คิดได้ตอนเงินบ่มีนี่ล่ะ
เออ อืม
ตอนเงินมีนี่โอ้ยก็บ่ได้คิดเครื่องหยัง
เอาสนามแรกแบงค์ร้อยยังแท่งมวน
เดี๋ยวแต่เจ้าแล้วจะแทงบ่ม่วนบ่ม่วน
เอาถามว่าแท่งมวนเนาะ
สี่ห้า
แงกเป็นขางนะหาสี่หาสามนะหาสี่หาสามหาสองสี่สามหาสี่หลายๆเนี่ยจังหน่อย เต็งหาค้านออกหาซีซีหาซีซีเนี่ยอันตรายเลยนะ
มักจริง
ติดกลางอะชมหกมาก่อนเลยตัวแรกเลยอ่าละก็ยังมีหาให้คอยได้
นี่
หกห้าเอียว
อยู่หกหาเอียว
เก้าสิบสองหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งจ้า กินไหมเจ้ตัวเนี้ยเอา
สุดท้ายก็กินหมดใช่ไหมเนี่ย
ไป
กินหมดแล้วมีคนมาซอยเจ้า
อืม
อืมเขย่าเวงสั่น
บัตรดวง
เอาหกสองหกสองติงหกเอาแลกดูแลกแท่งกระจายเล่นๆให้เก่งงงปวดหัวดู
แบ่งร้อยเขาบ่ปวดหัวแล้วคุมื้อนี้เพราะว่าเขาสิ้นเลย
หกสามหกสี่
ฉันสิ้น
เสียงย้ายบ่
หกสามหกสี่หกห้า
หกหก
หกเอียว
โอ้ตัว
เอียวหกได้วะนี่หาสี่ซะคันหกหกก็เป็นหกสูงเท่านั้นตัว
นะ
ตามเอียวหกใบหกสูงกักหกสี่ชม สี่สี่สามเอียว
นั่น
เรียบร้อยเอาไป
เอามาเธออันนี้เป็นเท่าไหร่
หมื่นห้า
หมื่นหารบ่
แต่มีอยู่หกพัน
หมื่นห้าอ่ะเดี๋ยวซ่อมมาอีกหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าไปหมื่นห้าครบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบอืมต้องหันเอาตำเอียวติงตำเนาะไปเนาะหันเนาะ
อืม
กินยัง
อืมอืม
เต็งห้าอ่าดูขยันเถอะวะหาเอียวหาสามหาสามหาสองอยากหามาสี่อีกแล้ว
เบิ่งกักหาซีกัก
แต่หก
หามาตัวแรกหากับสามหากับสามหากับสี่
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
บ่ได้ไปเสีย
เอ๊ะ
สามสี่ห้า
ใช้ไว้ติงหาด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสามสิบสี่สิบห้าเรียบร้อยจ่ายเงินของดีเยอะเยอะ นี่คือเที่ยงคืนโทรมายืมเงินกูปิดธนาคารบ่บ่
อืมสี่สามเอียวแล้วเป็นทรงนี่เจ้า
ผมแดงผมเจแดงอยู่ว่าจังหน่อยหนึ่ง
แดงเดี๋ยวฟังดู
สิไปเอามาใส่มันแดงกว่านี้สีคารามะอะไรสิวะสีหยังวะสี
คาราเมลคารามา
บ่เต็งโต๊ดอย่างเดียวพอ
รวยเลยบ่
อืม
อืม
คันมันนั่นๆสมัยเดี๋ยวมันสิมาเนี่ยมาให้มันหยอกมาเลยโอเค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 
เจ็ด
เจนะอยู่ต่ำเอียวเต็งต่ำหกห้าหกสูงเต็งหกอะ
โอเค
พุ่นละ
ต่ำเอียวเต็งต่ำ
เรารอสิ้นเดือนหยุดอีกทีหนึง
เอียวมาแล้วเอียวกับสี่สามมาไหมต่ำเอียวเต็งต่ำ
ตำเอียเต็งตำคือแม่นแท้
แน่สี่เอียวอย่าจำไหม
แต่บ่ได้เอาติ
ของเพิ่น
ของข่อยคักๆเนี่ยใครตัวมันบอกสี่สามเอียวสี่กับเอียวเหรอ
ตำเอียเต็งตำ
แต่มีของเจ้าสามพันเนาะที่เด้อ
อืม
ก็มันสีของเดียวอีก
ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่สองใบสี่ใบเนาะหนึ่งสองสามสี่ไปแปดอันนี้สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ห้าสี่สิบสองหมื่น หนึ่ง สองหมื่นครบ
สามพันอ่ะ
อืม
ได้ก็เสียงมวนแท้
ตานี่เรียบร้อยพริกหน่วยเดียว
ใส่
เต็งสี่เต็งสี่ตัวหกสี่สี่เหลืออยู่ตัวหนึ่งเต็งเต็งสามบ่
อืม
เต็งสามไปเต็งหก
อืม
หกสามคอยว่ามักสามสามใบเด้อ
อืม
อยู่สี่เอียวพาออกหกสี่เอียว
ไปมากหาเขาว่า
พริกหน่วยเดียว
อืม
มักพริกหน่วยเดียว <laughs> โอ้ยบ่มีจักอัน
ค่อยมาหาเขาว่า
โอ้ยไม่อยากอ่านอีหลี
อิหยังวะ
ขอบพระคุณนะคะที่ช่วยเหลือ
ก๊อกล็อกแล้วเนาะ
ฉันบอกเธอได้ฉันชอบห้า
สี่บ่อยู่เลยหกก็บ่มาสามก็บ่มี
ฉันชอบห้าชอบห้า
มีแต่สอง
โอ้คือเฮ็ดเป็นว่าเจียวะ
หมายมันมีได้
ตัวกันวะ
เด้เหลี่ยม เด้
ยังเฮ็ดก๊อกล็อกโลดว่าหั่น
ใบยากล จะทำอีก
อืมตานี่สามสี่ห้าเจ้าบ่เหลือแน่นอน
อยากคือเทศจังสันเจเจเอียวไหม
หนึ่งสี่หาสี่ซ้ำนี่ละพอจบ เปิด
จะว่าคือกำไรให้ลูกค้าบ่เจ
เออ ขึ้นกำไรว่าต่ำกว่าสองเม็ด
ไม่มีแล้ว
บ่มีอีหลี
เอ้าหาสองเอียวตัวเก้าอยู่เลยใส่ไข่เต็งหาไหม
มีใครทำได้เหมือนฉัน
เออ
ไม่มี
เออว่ะ เอ๊เจ๊เนี่ยเข้าเจ้าเต็งสิตัวกันตัวนี้ตัวเก่าบ่ได้เขย่าหุ้ย
ก็ทำได้ ไม่มีไม่ได้เลยปัตตภีนี่เงินบ่ได้เฮ็ดดีๆก็บ่ได้อยู่เงินได้หลายเฮ็ดจะได้ก็บ่ได้ อย่าเสียแต่ยังเสียสัตว์ยายแล้วบ่ยายก็สิเอาได้นี่
เดี๋ยวเอาไหมเต็งต่ำตัวต่ำเอียวซ้ำนี่ล่ะพอบ่ต้องหลาย
เดี๋ยวค่อยเอาก่อนหกสูงเต็งหกอ่ะหาพันบ่เนี่ย
เออเอาไป อืมห้าพัน
อ๋อโอเค
เจ๊พาปากเต็งต่ำ
โอเค
พาปากเต็งต่ำนะ
ไม่มี เพราะว่ามันมีแต่สี
หาอีกแล้วหาสองเม็ดเลยวะเนี่ย
โอ้อีกแล้วแบบนี้อีกแล้ว
ว้ายก็มาแต่หาแต่วะ
เรียบร้อย
มากสูงมากเลยแต่ว่า
อ่าสามตาละหาอย่างเดียวเลย หาลูกขยันตอนนี้。